เอาละฮะมาดูเรื่องของการใช้
อ่ะ
ที่นอน
เขาเรียกว่า
จากถุงน้ำยาล้างไต
ประดิษฐ์จากสิ่งที่ขยะพลาสติกมานำมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นครับ ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมีการเร่งผลิตที่นอนลมจากถุงน้ำยาล้างไตใช้แล้วครับเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ โดยนายศิริวัฒน์บุภาเจริญนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ในฐานะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์สั่งการให้คณะกรรมการเหล่ากาชาดเจ้าหน้าที่ครับเร่งผลิตที่นอนลมจากถุงน้ำยาล้างไตใช้แล้ว ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับโดยตั้งเป้าไว้ที่ 261 ผืน ซึ่งในขณะนี้ก็สามารถทำเสร็จแล้วเกินครึ่งหนึ่งหากได้ตามเป้าหมายก็จะสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงที่มีความยากไร้นะครับในพื้นที่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ได้ จากปัญหาของผู้ป่วยติดเตียงหนีไม่พ้นเรื่องของแผลกดทับครับยิ่งหากดูแลไม่ดีเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้ติดเชื้อรุนแรงจนยากที่จะรักษาหายแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด ซึ่งที่นอนลมเนี่ยครับก็สามารถช่วยป้องกันแผลกดทับนะครับแล้วก็ยังลดค่าใช้จ่ายของผู้ป่วยเรื่องค่าไฟฟ้าในการใช้เตียงไฟฟ้าอีกด้วยครับ
โหอันนี้กู๊ดไอเดียฮะขอชมเชยเลย ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องที่ผู้ป่วยโรคไตเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์น้ำยาถุงน้ำยาล้างไตอยู่แล้ว เมื่อใช้เสร็จเนี่ยก็ต้องขอรับบริจาคแล้วครับ
ครับ
เพื่อมาช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงกันต่อนะครับ แน่นอนครับว่าการติดเตียงเนี่ยจะทำให้เกิดแผลกดทับ แผลกดทับเกิดติดเชื้อ
อืม
ติดเชื้อแล้วก็นำพาไปการเสียชีวิตก็คือติดเชื้อในกระแสเลือด
ครับ
ซึ่งจะเกิดในกลุ่มที่คนมีภูมิต่ำอย่างเช่นผู้สูงอายุ
ครับ
นั่นแหละฮะเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่